สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้เอียงกับพามากินข้าว ข้าวเช้ากับข้าวเอ้ยข้าวเที่ยงกับข้าวอ่า ข้าวแลงพี่น้องนะคะ มื้อนี้เอียงพาพี่น้องมากินกับข้าวกับอ่า หมกปลาดุกค่ะพี่น้องนะคะอยากหมกแบบลาวๆนะคะเดี๋ยวเอียงสิลงคลิปวิดีโอให้เบิ่งนะคะพี่น้องวิธีการเฮ็ดนะคะเห็นบ่คะ นี่ นะคะ วันนี้เอียงพามาพี่น้องมากินข้าวกับหมกปลาดุกนะคะพี่น้องจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะพี่น้องกดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรในเด้อค่ะพี่น้องให้เป็นกำลังใจให้ไปกันโดนนะคะฮักกันหน่อยๆพี่น้องแต่ฮักกันไปโดนๆนะคะมื้อนี้เอียงกับพามากินพี่น้องกับข้าว กะสิมีข้าวเหนียว มื้อนี้กินข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง นี่ใส่เป็นหยังเอียงคือใส่อ่า อันกระดาษอันนี้นะคะกระดาษอันเอออย่างกระดาษร่องอัน ร่องอันเฮ็ดขนมค่ะเนี่ย มันจังสีห่อนนะคะพี่น้องเขามันก็สีห่อนในตลอดนี่เอียง อันนี้ข้าวเหนียวค่ะเอียงแซ่ดอกอัญชันละกะหนึ่งนะคะเนี่ย นะคะพี่น้อง เขาก็สิปิดไว้พี่น้องกินจังเปิดมันก็สิห่อนนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็สิมีกุนเชียงน้ำค่ะพี่น้องเนี่ย กุนเชียงเอียงเฮ็ดเองนะคะวิธีการเฮ็ดมีในคลิปที่ผ่านมานะคะเป็นรัดคอร์สเนี่ย นะคะ แล้วก็มี กุนเชียงค่ะนี่กุนเชียง มีข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะพี่น้อง นี่โอ้ยเปียดีแต่พี่น้องหอมใส่ผักชีลาวนะคะ คนนะพี่น้องคำแรกแหกมาเนี่ย อืม ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับข้าวเช้าพี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวเช้าแรง กลับมากินบ้านนะคะ อือหือแซ่บค่ะ อืม อืมกลางพี่น้อง นะคะ คนพี่น้องเองมาก อืม แซ่บ เดี๋ยวเอียงให้สูตรไปค่ะ เอียงจะลงคลิปให้เบิ่งนะพี่น้อง กินข้าวไปหมู่กัน เอียงกินผู้เดียวเฮ้ยเนาะ อืม ช่วงผักก็แพงค่ะ เพราะว่ามันอากาศหนาวเนาะ ผักนำเข้า ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ เลิกงานก็มากินข้าวเป็นหมู่กันพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ อืม ไข่มือน้องแซ่บ อืม ผักชีลาวนี่ก็ซื้อนะพี่น้องซื้อมาจากร้าน ร้านอันตุรกี ยังปลูกยามใดก็บ่งามค่ะผักชีลาวผักอื่นงามอยู่ อืม กลับมาก็เฮ็ดกับข้าวก่อนค่ะว่าจะได้กินเนาะ แซ่บพี่น้อง แล้วยังจะลงสูตรไปหา อีสานมันทั้งคัก กินอาหารแล้วมีแห้งตัวพี่น้องอาหารอีสาน อืม ใส่มือแน่ใส่สอนแน่แล้วพี่น้อง <coughs> กินข้าวเหนียวก็ใส่มือเนาะจังแซ่บ อยู่นี่ ร้านอินเดียของสิถูกกว่าร้านเวียดนามนะคะถูกกว่าร้านจีน ปีนี้ว่าค่าแรงสิขึ้นพี่น้อง ทุกอย่างก็ขึ้นแบบหลายค่ะ ค่ารถไฟก็ขึ้น ขึ้นทุกอย่างพี่น้องแต่ว่าเงินเดือนยังบ่ขึ้นนะ อืม แซ่บพี่น้อง ยังกินเร็วเลยยังหิว กุนเชียงลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง <coughs> มือใหม่ มือใหม่หัดขับเฮ็ดกุนเชียงได้การเลยค่ะ ยังเฮ็ดกินเองมันเพราะว่า ยังบ่มักหวานค่ะ ก็เลยเฮ็ดกินเอง บ้านเฮาก็สิดึกแล้วเนาะสี่ทุ่มแล้ว เยอรมันสี่โมง ห่างกันหกชั่วโมง เศรษฐกิจก็ย่ำแย่แล้วพี่น้อง จักมื้อใดสิเซาเทื่อโลกอะนะ กินไปจ่มไป โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วเด้หมกปลาดุก ป่นก็แซ่บลาบก็แซ่บ อืม นี่พี่น้องใส่มือเด้อค่ะ มือแน่ซ้อนแน่เนาะ อืม บ้านเฮานะถูกเนาะปลา แซ่บคักพี่น้อง มักผักชีลาวค่ะ ผักกาดอันนี้แซ่บค่ะ ผักสลัดคอสเนี่ย ใส่ข้าวเบียร์พร้อมเด้พี่น้อง <coughs> สูตรอีสานบ้านเฮา อืม อืมแซ่บคัก อืม หิวพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยง ยุ่งที่ที่ทำงานเขาก็มีอาหารเบรกให้ค่ะมีขนมปังมีไข่มี มีชีสมีแฮมบางที อยากกินตะไคร้ข้าวมะเขือเทศ ว่าอยากกินขนมปังพี่น้อง บ่มัก กินไข่ อืม โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนละหมกปลาดุก โทษจ้ะพี่น้องน้ำมูกอะไร โอ้ยแซ่บพี่น้องเลยว่ะ กินกะระวังก้างมันเด้อพี่น้อง อืม คนหิวข้าวเนาะ หมกโตหนึ่งค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ อืมแซ่บคัก เผ็ดเด้อพี่น้องคันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ อย่างกินเผ็ดบ่ค่อยได้ แล้วก็อยาก เผ็ดแน่ก็น้ำมูกไหล <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อ นะ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง เจ้าใส่เจ้าใส่ จั่งใดเอียงก็ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบแล้วก็มากินข้าวนำกันนะคะพี่น้องข้าวแลงเนาะบอกง่ายๆคือข้าวแลงข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงร่วมกันค่ะ นะคะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาววานรในเด้อค่ะพี่น้องเออเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งดังกิ้งกิ้งนะคะเวลาเอียงลงคลิปใหม่ๆนะคะพี่น้องก็สิได้รับชมนะคะ จังใดก็ถ้ามักคลิปการเฮ็ดอาหารพี่น้องก็ไปกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะพี่น้องฝากคือกันค่ะแต่ว่า สามารถติดตามได้อีกสองทางหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพจ เพจก็ชื่อเพจสาววานรโอ๊ยน้ำมูกไหลขอโทษค่ะ เศษเพจก็ชื่อเพจสาววานรค่ะ คนไกลบ้านคือเก่าเลยพี่น้องนะคะเอียงก็สิ ลงอาหาร ลาวนะคะพี่น้องวิธีการเฮ็ดอาหารต่างๆนะคะแล้วก็วิธีการเฮ็ดอาหารลาวให้เบิ่งค่ะพี่น้องคือหมก หมกปลาดุกนี่ค่ะ <coughs> นะคะ จั่งใดก็ขอบคุณมากๆค่ะ จั่งใดเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ถ้าเอียงกินบ่สุภาพนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ